ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านนะครับก็หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับก็หยุดสงกรานต์มั่งนะครับแล้วก็ ติดภารกิจอีกหลายอย่างนะครับหลังจากที่เราสินค้าเข้ามาใหม่ ทั้งหมด14คันนะครับก็เริ่มทยอยครับก็ทยอยมัดจำนะครับกันไปก็ 2-3 คันนะครับแล้วก็ยังมีสินค้าที่กำลังทยอยเข้ามาอีกหลายคันนะครับวันนี้จะพาพี่ๆน้องๆมาดูนะครับ กับภารกิจนะครับในการตรวจซ่อมนะครับบำรุง นะครับสินค้าของเรานะครับหลังจากที่ทำการซื้อขาย นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแคท 312D นะครับตัวนี้ก็ จะเดินทางไปยัง กาฬสินธุ์นะครับอันนี้จะไปกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ SK ZX 120-3 นะครับตัวนี้จะเดินทางไปบุรีรัมย์นะครับตัวนี้จะไปบุรีรัมย์ นะครับส่วนคันนี้ก็จะไปหาดไทยราชนะครับเป็น SK 135 SK 125 YV 06นะครับตัวนี้ก็จะเดินทางไปยังหาดไทยราชนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งครับ แคท 312D นะครับคันนี้จะเดินทางไปบางปู นะครับนี่เส้นสุขุมวิทเก่า นะครับแล้วก็จะมี ฮิตาชิ ZX 3นะครับจะไปบางบอน5นะครับ นี่ก็กำลังทยอยนะครับทยอยการซ่อมบำรุงอันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับคันนี้ก็เป็นของพี่กลยุทธ์นะครับ หรือว่าแบงค์บริการนะครับนี่ก็กำลังประกอบนะครับ นี่ นะส่วนตัวนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับก็กำลังทำการวันนี้เพิ่งจะเข้า ตรวจเช็คครับ ก็เริ่มเปลี่ยนซีลกระบอกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็น 312D นะครับที่จะเดินทางไปยัง กาฬสินธุ์นะครับนี่ทีมงานช่างแต้ม นะครับก็กำลังทำการตรวจเช็ค คันนี้ไม่ทำสีนะครับคันนี้ไม่ได้ทำสีแต่เราก็จะมีเก็บหน้าอาร์มเก็บเฟรมให้นะครับนี่ ส่วนระบบภายในอันนี้คืออุปกรณ์แอร์นะครับผม นี่ อันนี้อาจารย์เด่นกำลังทำการติดฟิล์มนะครับ นี่นะครับฟิล์มเรา ครับเราจะถ่ายวิดีโอกันระหว่างรอ นะครับนี่ เรากำลังติดฟิล์มครับผม ส่วนตัวนี้ครับอุปกรณ์ภายใน นะครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ นี่ครับ ก็เหลือจะไล่เชื่อมนะครับ ก็ระหว่างรอพี่ช่างเขานะครับนี่ อันนี้ก็เสริมหน้าอาร์มให้นะครับเป็น3เส้นเลย นะครับ ก็คาดว่าจะจัดส่งวันที่27นะครับ26 27ประมาณนี้นะครับ อาจารย์กำลัง ทำการครอบแผงครับ ครับส่วนPC 120 รุ่น 8 นะครับคันนี้ จะเดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่ เชียงรายครับเชียงรายนะครับนี่ก็ กำลังทำการเช็คช่วงล่างนะครับก็จะมีการเปลี่ยนริม sprocket นะครับนี่ริม sprocket เริ่มสึก นะไม่ได้เริ่มสึกในสึกเยอะนะครับก็ เดี๋ยวทำการ เปลี่ยนริม sprocket นะครับแล้วก็จะยิงบูชใหม่นะครับตัวนี้มาเป็นใบแท็ก70 เซน นะครับนี่ ทางงานช่าง แผนกมงกีก็เร่งกันสุดๆเหมือนกันนะครับ นี่ เราก็จะมีมงกี SK 125กับแคท 312D นะครับนี่ก็เริ่ม ก็เช็คกันให้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูทางแผนก ช่างสีนะครับ นี่แผนกช่วงล่างก็เริ่มสตาร์ทเครื่องเต็มที่นะครับหลังจากที่เราทำการหยุดกันไปนะฮะสงกรานต์ นะเราเปิดงานวันแรกครับวันที่19นะครับวันนี้ก็ วันที่20ก็ เครื่องเริ่มเต็มสูบครับแต่วันนี้ขับเคลื่อนกันแบบเต็มร้อย นะครับก็เร่งกันแบบ ทุกช่องครับ ครับส่วนแคทคันนี้นะครับเรารอกระบอก รอแกนกระบอกนะครับเพราะว่าเราส่งไปอาโคม นะครับแกนนี่นะครับ ตัวนี้ก็ 32D เหมือนกันครับ อันนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อย นะครับก็รออะไรต่อไปโอ้ นะครับ ห้องนี้น่าจะเป็นSK 135หรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะใช่ครับอันนี้ SK 135นะครับจะเดินทางไปยังจังหวัดอำนาจเจริญนะครับส่วนคันนี้จะเดินทางไปใต้นะครับเป็น SK 70ครับนี่ก็น่าจะพ้นกันแล้วนะครับนี่อันนี้ก็รอแกนกระบอกเหมือนกันครับแกนกระบอกยังไม่มาแต่เราก็ทำสีรอไปก่อนนะฮะเพื่อการไม่เสียเวลานะฮะสู้วงกันไปก่อน นะครับส่วน ZX 120-3 นะครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตรับโทรศัพท์ลูกค้าก่อน นะครับตัวนี้ต่อกันเลยนะตัวนี้จะเดินทางไปยัง บางบอน5นะครับ นี่เป็น ZX 120-3นะครับตัวนี้มาระบบพร้อมกับระบบรายหัวเจาะครับอันนี้ก็รอแกนกระบอกมุ้งกีกันเหมือนเคยนะฮะแต่เพราะว่าแกนกระบอกมุ้งกีถ้าไหนไม่ดีนี่เราจะส่งไปอาโคมนะครับผม นะครับ นี่นะครับส่วนคันนี้นะครับ31320D นะครับ คันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดโคราชนะครับ ก็ไปแถวบัวใหญ่นะครับ นี่นะครับเป็น 312D นะฮะ นี่กำลังพ่น ทินเนอร์นะครับเพื่อจะให้กัดสี ที่เขาสาดมานะมันจะพองนะเพราะว่าเราเจียมจะออกไม่หมดนะครับก็ต้องพ่น น้ำยากัดออกไปนะครับผมนี่ นะครับก็จะเดินทางไปยังจังหวัดโคราชนะครับ นี่อยู่ใกล้ไหมนะฮะดู วันนี้มีแมวมองครับมีแมวมองครับเด็กใหม่ ก็เดี๋ยวให้ทีมช่างเขา ลุยงานกันต่อครับผม นี่นะครับก็ ทีมงานช่างท็อปครับ นี่ อันนี้ต้องลอกสีเก่าออกนะครับผม นี่นะครับก็ นะครับเราจะเป็นแบบนี้เลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็คือ เน้นคุณภาพครับเน้นคุณภาพนะครับกว่าจะออกมาสวยหล่อเท่นะฮะไม่ธรรมดานะฮะ แต่สำหรับเทศกาลสงกรานต์นะครับบริษัทเรามีตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะมีทั้งตลอดปีครับสำหรับงานสงกรานต์ นี่ อ๋อนี่มือพ่นจากพระนครนะฮะ ช่างแล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่ามันของแท้ไม่แท้จุดไฟแชทดูได้ไหมครับผม นี่นะครับก็ นะครับ พอใช้น้ำยาเสร็จนะครับมันก็ สะอาดปิ๊งเลยนะครับนี่กับ 320D2 นะครับ 320D นะครับ ก็เดี๋ยวเราครับปล่อยให้ทีมช่างเขาลุยงานกันต่อ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ขัดเรียบร้อย นะครับก็จะรอเข้าห้อง พ่นสีก่อนต่อนะครับ นี่ อันนี้ก็จะพร้อมที่จะพ่นครับพร้อมที่จะพ่น นะครับนี่เปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยก็เดี๋ยวจะทำการปิดนะครับ อ๋อช่างเข้ามาแล้วนะฮะ ช่างครับ จะพ่นหรือจะทาครับผม คันนี้จะพ่นหรือจะทาครับ อ๋อพ่นนะครับ นะวันนี้ก็เร่งงานกันต่อนะครับก็คงอีกไม่นานนะฮะก็จะ คลอดออกมาครับก็วันนี้ ก็ยังถือว่า จัดบล็อกนะครับยังไม่ แน่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอันนี้ยังเป็นล็อตที่ว่าก่อนที่เราจะหยุดสงกรานต์อยู่นะครับที่จะค้างล็อกนะครับก็ ออกจาก1 2 3 4คันนี้ออกก็จะมี SK 125นะครับที่จะเข้าต่อแล้วก็จะมี Mark 5 Super นะครับแล้วก็120รุ่น8นะครับ Cat 312D นะครับที่จะเข้าต่อนะครับแล้วก็120รุ่น6นะครับที่กำลังต่อคิวนะครับแล้วก็สำหรับ ยังเหลืออีกหลายคันนะครับที่กำลังรอไฟแนนซ์อนุมัติอยู่ นะครับทาง พี่ไฟแนนซ์ก็บอกว่าไม่ติดปัญหาอะไรครับเดี๋ยวเขาเช็คเข้าบอร์ดเสร็จเรียบร้อยก็จะอนุมัติพร้อมๆกันนะครับก็น่าจะเข้าสู่โหมด นะครับโหมด การเร่งกันอีกที นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมโจ้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพอดีน้องเขาโทรตามแล้วนะครับเดี๋ยวไป ขอไปคุยลูกค้าก่อนแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมโจ้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ รถเล็กหรือรถใหญ่ ฮะ ดูรุ่นไหนเนาะ ว่าแมสไม่ได้เอามา ว่าสู่เหรอ กาฬสินธุ์ดินแดนน้ำขุ่น ฝากด้วยถ้างั้นก็